สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเราในช่อง I am fahproud นะคะ อันนี้นะคะคือลิปทินนะคะ ยี่ห้ออุทัยเทวีนะคะ 20 บาท เราไปเจอมานะคะจากร้านแบบว่าของทุกอย่าง 20 อย่างนี้เนาะก็เลยแบบไปซื้อมานะคะคือแบบสีมันน่ารักมากนะคะ เรา test มาแล้วก็คือมันค่อนข้างติดทนทีเดียว ในวันพรุ่งนี้นะคะจะมารีวิวกันนะคะว่าเราใช้ยังไงแล้วแบบมันดียังไงนะคะ นี่มาป้ายยาอีกแล้ว สวยหลักสิบเวอร์ สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเราในช่อง I am fahproud นะคะ วันนี้นะคะก็คือแบบว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะคือเราแบบมาเปิดคลิปเลยนะคะ ว่าเราจะมารีวิวอะไรนะคะจะมารีวิวนะคะ เป็นน้องอุทัยเทวีทุกคนเป็นลิปอะไรนะลิปคางคก something นะคะ คือนี่ก็จะแบบ feel อุทัยทิพย์นะคะ แต่นางไม่ใช่อุทัยทิพย์นะคะ คืออุทัยทิพย์มันเหยาะน้ำกินได้ใช่ไหมแล้วก็ทาปากทาแก้มได้ด้วยเป็นกลิ่น feel แบบยาสมุนไพรนะคะ แต่อันนี้มันเหยาะน้ำไม่ได้นะคะ คือเขาเกิดมาเพื่อเป็นลิปเลยค่ะ แต่ว่าเขาชื่อแบรนด์อุทัยเทวีนะคะ ไม่ใช่อุทัยทิพย์เนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็น feel แบบ roll on lip and cheek นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ ราคาเพียง 20 บาทเท่านั้น ค่ะจะเหงื่อแตกอีกแล้ว บ้าบอมากตอนนี้อากาศร้อนมากทุกคนก็คือเหมาะมากค่ะ เพราะว่าน้องทาแล้วไม่เยิ้มนะคะ แล้วก็คือแบบคนผิวมันผิวแห้งทาได้หมดเลย อันนี้คือแบบลอง feel แบบขำๆนะคะ ซื้อมาลองสุบดีเฉยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะรูป before after ของเมื่อวานนี้นะคะ ว่าทาแล้วมันเป็นจั่งไดนะคะ นั่นแหละทุกคนคือแบบเหมือนกลายเป็นคนละคนเลยนะ แต่ที่ถืออยู่นี้นะคะ คือนี้เป็นวีทินนะคะ จะมาแบบ test สีดูเฉยๆ คือเขาคล้ายๆอุทัยทิพย์แต่เขาไม่ใช่อุทัยทิพย์เหมือนกันเขาเป็นทินนะคะ ซึ่งเคยรีวิวไปแล้ว สีนะคะมีความต่างกันนะ แล้วก็ texture กลิ่นไม่เหมือนกันเลย นี่มาเริ่มที่อุทัยเทวีก่อนนะคะ อันนี้ก็จะแบบเนี่ย feel แบบน้ำน้ำ looking นะคะ สีทุกคนมองเผินๆอาจจะดูคล้ายกันนะคะ แต่ไม่นะคะ ไม่เหมือนเลย นี่ปิดนะคะ ใช้ง่ายมากนะคะ นี่เขามีเป็นแบบ roll on ซับเหงื่อไปด้วย ร้อนค่ะ อุ๊ยตายแล้ว คือยังไม่ได้ทาแป้งนะคะ เพราะว่าเราจะมาลงเป็นน้องก่อนนะคะ ที่แก้มแล้วก็ปากให้ดู ก็เลยแบบซับหน้าไปก่อนเนาะ นี่เป็นแบบแค่กันแดดนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตัววีทินนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าวีทินมันออกแบบเห็นไหมอันนี้วีทินนะคะ อันนี้อุทัยเทวี อุทัยเทวีมีความติดส้มเล็กๆนะคะ ส่วนวีทินนะคะ มันจะมีความแบบออกแดงๆชมพูกว่านะคะ ส่วนอุทัยทิพย์นี่ก็จะเป็น feel แบบว่าเป็นแดงติดชมพูที่ค่อนข้างติดไปทางบานเย็นที่สุดนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มีในมือเนาะ เพราะว่าน้องแอบหายากแล้วนะคะ แบบ looking อุ๊ย <laughs> อันนี้ยังใช้ไม่หมดเลยนะคะ อันนี้คือดีนะคะ หวานๆ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากๆเลย ราคา 40 บาทนะคะ ประมาณนี้ แต่อันนี้จะอยู่ที่ 20 นะคะ ถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ของตัวนี้ ปริมาณก็น่าจะพอๆกันนะ เรามาลองตัวนี้กันเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่แบบเสียเวลา เป็นกลิ่นดอกไม้นะคะ ไม่ได้มีรสชาติหวานนะจ๊ะ เป็นดอกไม้เหมือนกลิ่นมะลิ มะลิลอยน้ำอะไรเงี้ยทุกคนอะ ขออนุญาตซับ คือเดี๋ยวทาตอนนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปลงแป้งเพิ่มนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกคนดูว่าแบบมันติดทนแค่ไหน ส่วนตัวรู้สึกมันทนมากนะคะ นี่ ทาง่ายมาก เหมาะกับคนแบบ งบน้อยอย่างพวกเรา นี่ มันให้ finish ที่ดูเป็นธรรมชาติด้วยแหละ เราเลยรู้สึกว่ามันกู้หน้าโทรมได้นะคะ คือไม่ต้องแต่งหน้าเยอะก็รอดแล้ว ซับเหงื่อไปด้วย เราจะมาทาที่แก้มกันนะคะ อันนี้ก็คือแบบผลจากการนอนดึกแล้วก็กินแต่น้ำตาลนะคะ คนหูมากแต่ต้องลดแล้วทุกคน นี่ทาที่แก้มนะคะ มันก็จะเป็นความแบบว่า นี่เปล่งปลั่งแบบนี้ มันจะดูเหมือนแบบเป็นสีแก้มจริงนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกลงแก้มนะคะ ลงที่นิ้วก่อนแล้วค่อยไปแปะปาบก็ได้นะคะ นี่ก็แบบเคลียร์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 แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบ แปะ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 ไปเลยนะคะ แล้วก็ปาดปั๊บ นี่เห็นไหม คือในกล้องตอนนี้แสงมันจ้า มันก็เลยแบบอาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แต่ว่านี่นะคะทุกคน ของจริงคือมันเริ่มแดงแล้วนะคะ นี่ เรามีอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นการรีวิวลิป10 บาทนะ เป็นลิปจิ๋วนะ แต่ว่าเราแบบรู้สึกว่าตัดต่อได้ไม่ค่อยถูกใจตัวเองก็เลย ยังไม่ได้เอาลงนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ เราจะมาแบบรีวิวลิปที่ถูกเหมือนกัน ซึ่งจะบอกว่าลิปถูกๆมันใช้ดีเยอะๆนะคะ นี่แก้มเรามันจะดูละเลือดส่วนใหญ่ติดนิ้ว ไม่ได้ติดแก้มเลยทุกคน เซ็ง นี่ เริ่มอีก นี่ ก็จะได้แบบเป็นลุคธรรมชาติที่ดูเหมือนแบบ ตื่นมาแล้วแบบเป็นแก้มสีนี้เลยนะคะ ปากก็สีนี้เลยแบบไม่ได้ทาอะไรเลย นี่ค่ะ ถ้าใครไม่ถูกจริตกลิ่นแบบ feel สมุนไพรนะคะ ก็อาจจะไม่ชอบนะ อันนี้เป็น feel แบบ น้ำหอม นี่ 20 บาท ใช้ได้ยาวๆเลย ขอตัวไปแบบว่าเติมแป้งก่อนนะคะ ทุกคนคะ คือเปิดแอร์แล้วนะคะ คือร้อนไม่ไหวเวอร์ โอเคค่ะทุกคน แล้วก็แบบไปลงเป็นแป้งตัวนี้มาเพิ่มนะคะ เป็นแป้งพรให้แบบหน้ามัน matte หน้ามันไม่มันเนาะ นี่ก็คือสีแก้มสีปากของเรานะคะนี่ ที่เราทาตัวน้องอุทัยเทวีลิปคางคกไปนะคะ นี่คือแบบติดใจนะคะ มันก็แห้งเร็วนะคะ ต้องรีบปาดเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปเมื่อสักครู่นะคะ นี่ ระหว่างวันนะคะ เราก็คงมีกินข้าวกินน้ำนะคะ เราจะลงเป็นตัวนี้ด้วย เป็นลิปมันเภสัชนะคะ เพื่อไม่ให้ปากมันแห้ง สีเขาจะเป็นแบบชมพูอ่อนๆแต่ทาแล้วไม่ค่อยออกสีนะ ทุกคนเห็นไหม ทาไปเดี๋ยวอีกราวๆ 2-3 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตนะคะ ว่าหน้าเราจะเป็นยังไงมั่ง ไปแล้ว กลับมาแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่ผ่านไปราว 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ได้มีการกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็น คือสีแก้มนะคะที่แบบเหงื่อออกแดดร้อนนะคะ แต่ก็คือมีตากแอร์นะ แต่ว่าก็คือข้างล่างร้อน ประมาณนี้นะคะ ผิวก็คือแบบมันยังติดทนอยู่นะคะ ยังเห็นสี ส่วนปากนะคะก็เหมือนกันนะคะ แต่มันจะมีความแบบหายไปบ้างนะคะ ก็จะเหลือเป็นแบบหย่อมๆตรงนี้นะคะ ที่แบบเป็นสีๆหน่อย ก็คือสามารถเติมได้ระหว่างวันนะคะทุกคน แต่ปากก็จะมีความแห้งๆแหละ เพราะด้วยความที่เขาเป็นเนื้อน้ำนะคะทุกคน ติดทนนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างให้คะแนนที่สูงนะ เพราะมันทนจริงเห็นไหม แค่แบบยังแบบ ถ้าเป็นลิปเนื้อครีมเนื้ออื่นนะคะ มันก็อาจจะแบบหายไปหมดเลย แต่อันนี้ยังแบบยังหลงเหลืออยู่ ก็นับว่าไม่เลวนะคะ ในราคา 20 บาทนี้ ก็ขอสรุปแล้วกันนะคะ ว่าลิปตัวนี้นะคะ มันดีไหม ส่วนตัวมองว่าดีนะคะ มันเหมาะกับคนที่แบบว่าเพิ่งแบบว่าหัดแต่งหน้านะคะ แล้วก็ไม่รู้จะแบบใช้ลิปอะไรดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟีลแบบว่าลิปราคาถูกๆนะคะ ที่มันทาทั้งแก้มแล้วก็ปากเลยค่ะ ก็คือแบบคุ้มจบในอันเดียวนะคะ แล้วก็ให้ลุคที่แบบเป็นธรรมชาตินะคะ นี่ ใช้ง่ายมากด้วย ก็คือแบบไม่ต้องทำอะไรมาก ก็คือแค่แบบทาลงไปเลย นี่ ถ้ามันไม่ออกก็เขย่าๆนะคะ นี่ ก็ได้สีปากที่แบบมีความเหมือนกินของเผ็ดนี่นะคะทุกคน แก้มก็ดูมีความแบบเลือดฝาดค่ะ แต่ว่าข้อเสียของเขานะคะ ก็คือแบบอาจจะเป็นที่มันเป็นแก้วนะคะ อาจจะมีความแบบว่าแตกง่ายหน่อย แล้วก็กลิ่นมีความเป็นสมุนไพรอะทุกคน ลองดม <laughs> มันก็อาจจะแบบไม่ถูกจริตใครบางคนนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้หวานด้วย เพราะงั้นมันก็อาจจะแบบไม่ได้ฟีลกู๊ดขนาดนั้นนะคะ ด้วยที่ราคาของเขามันเท่านี้เนาะแล้วแพ็กเกจก็ถามว่าสวยไหม มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีความแบบดูแบบเด็กน้อย ดูแบบดูเก่า ดูแบบมีความโบราณนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ ไม่มีปัญหาแข็งแรงดีนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวน้องลิปอุทัยเทวีนะคะ ลิปคางคกไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้ว ใครใช้แล้วเป็นไงบ้างก็มาบอกนะ